Lucky Neko นะทุกคนวันนี้งบ 300 บาท bet เริ่มต้นที่ 1 บาทละกัน วันนี้เราจะไม่ทุ่มละ เราจะไปอย่างน้อยๆ โอ้ย โคมไฟมาแล้วเก่า10 บาท สนี่แหละ bet บาทหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้เทื่อละ2 บาท ก็ยังแค้นอยู่ งบ300ได้นี่ กำไรได้มาแล้ว103 บาท มาเปะแถวะ แบบนี้แหละทุกคนถ้าเริ่มต้นมาด้วยดีเราก็ต้องย้องยอมันก่อน เอาเลิกเอาชัยนะทุกคน นี่เห็นบอลได้3 บาทคุณ คูณ6ปีได้ดี ได้มา9 บาททุกคน คูณ6ตะกี้นะ ขออภัยนะทุกคนถ้าพูดอะไรผิด sorry จริงๆ วันนี้เราจะขอแซลมอนแบบว่าเยอะๆหน่อย นี่ได้แซลมอนนิดนึง ได้แซลมอนอีก 0.50 สตางค์ <laughs> เกม PG สามารถเบ็ดเริ่มต้นที่1 บาทได้นะทุกคน อย่าเพิ่งเบ็ดเยอะอะไรนะสำหรับคนที่แบบว่าเหมือนเริ่มเล่นใหม่ ค่อยๆไปนะทุกคน โอ้ยได้ V 2 บาท ได้กำไรฮอด500จะดีมาก อุ๊ยแมวทองคูณ10ไปเลย ได้3บาท อันนี้ก็ได้2บาท ว้ายทุกคนแมวทอง204บาท ว้าวว้าวว้าวช่องชนะเราก็คือได้227อันช่องวินนะ <laughs> ในเงินรางวัล super mega 227เลิศไม่ไหวทุกคน อุ๊ย10มาอีก เอ้ยได้บอพอบาท <laughs> กำไรเรา300แล้วทุกคน แซลมอนอีก โอ้ยแซลมอนไม่พอบาทอีกแล้วอะ ตั้งแต่เล่นมานะทุกคนก็คือแมวทองยอมใจสุดละ สำหรับวันนี้ <laughs> เอายังหลายโนเบ็ดบาทเดียวหนึ่ง <coughs> เจเหรอ โอ้ยเจได้ 0.30 แซลมอนได้ 1.50 พนาเรียกแซลมอนพนะ <laughs> ลังเทือกะว่า มันเป็นซูชิ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า หอด700บ่เนาะ ใครที่เข้ามาดูนะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดติดตามยิ่งดีนะทุกคน <laughs> อู้แซลมอน ขอเถอะขอฟรี ขอหมุนฟรีหน่อย scatter อีกหนึ่งตัวเอง ก็ยังไม่มานะทุกคน วันนี้มันวันอะไรเนี้ย ยังไม่ได้หมุนฟรีเลย เงินรางวัลก้อนโต 2670 นี่ปรับเบ็ดไปเลย 5 บาท เป็นว่าได้บัดนี้ สิได้หอด700บ่ มันอยู่630นี่ หลายเติบแล้วเด้นี่ <laughs> มันยังไม่ไปถึง700สักทีนะทุกคน แต่ก็มีแววว่ามันกำลังลงอีกแล้ว ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดเหมือนกัน โอ้ย5 บาท อย่าว่านะแบบตัดสินใจผิดพลาด อย่าเด้ออย่าเด้อโอ้ทุกคนตัวคูณก็ไม่มีอ่ะมันคือตาดีโตนแท้ละสนใจเข้ากลุ่มทำกิจกรรมรับ wallet นะทุกคน คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ คิดว่ามันน่าจะดันไม่ได้แล้วแหละทุกคน ก่อนที่มันจะแบบว่าลดไปเยอะกว่านี้ เราก็ต้องพอมันแค่นี้แหละ <laughs> 525 โอ้ย